เขาเรียกว่าสาย ชุดเชื่อมแก๊ส แต่ที่ครูบอกกับเรานะครับก็คือ มีสาย มีข้อต่อ มีหัวทิป มีวาล์ว regulator หรือวาล์ววัดแรงดันตรงนี้ อันนี้ ให้ต่อแบบนี้ก่อน วาล์วกันไฟย้อนกลับแบบนี้ให้ได้ก่อน โอเคไหมครับก่อนที่เราจะไปต่อตรงนี้ เราต้องจบตรงนี้ก่อนตรงสายมีสายมีอะไรลักษณะนี้ แล้วก็มาทำการ วาง นะหรือวางไว้พาดไว้ข้างๆก็ได้ ต่อมานะครับต่อมา เราก็เอาสายโทษทีเอา regulator เนี่ย มาทำการประกอบ จดได้จดนะครับไม่มองนะครับจดได้จดนะครับ มาทำการต่อ ที่ หัวถังตรงนี้ ถังออกซิเจน แล้วก็อะเซทิลีน ออกซิเจนต้องเป็นสีเขียวนะครับตรงนี้ นะ เวลาต่อคนต่อ ห้ามยืนอยู่นี้นะเมื่อกี้ครูย้ำแล้วบอกแล้วนะ ให้ยืนอยู่หลังนี่อันตรายถ้าเราเนี่ยวางให้อันตราย ลมแรงมันเยอะ ดังนั้นเวลาต่อ ให้มันไปข้างๆทิศทางไปข้างๆนะครับแรงดันมันค่อนข้างที่จะเยอะ นะครับแล้ว เราต่ออะไรเรียบร้อยแล้ว ให้เรามาประกอบตรงนี้ แล้วก็เอามือหนึ่งมาล็อกตรงนี้ไว้ เอาทำการเอามือเราบิดด้วยมือเปล่าก่อน นะครับแล้วให้เกจ regulator เป็นแนวดิ่งย้ำนะครับให้เป็นแนวดิ่ง เอียงเฉียงอย่างนี้ไม่เอาไม่ได้ปากตายเบอร์ 24นะครับอันนี้ก็ ล็อกนี้นะครับดูให้ดีนะจับอย่างนี้นะครับ แล้วก็บิดเข้าหาตัว บิดเข้าหาตัวครับ พอตึงอย่างนี้ โอเคนะครับ จบของ ออกซิเจน โอเคไหมครับมาดู อีกอันหนึ่งก็คือ อะเซทิลีน เราก็ อย่าให้มันพันกันเยอะ ให้แก๊สดูท่าทางว่า มันออกมาแล้วมันต้องไหลสะดวก นะครับมาทำการต่อ ตรงนี้เอามือบิดก่อนหยับซ้ายไปซ้ายบิดบิดบิดเอามือก่อน เอามือก่อนดึงให้ตรงแล้วก็อย่าให้มันเป็นแนวดิ่งแล้วก็ล็อก ไปพอตึง พอตึง เป็นอันว่าจบตรงนี้ แล้วคลายตรงนี้ให้หลวมๆหน่อย หลวมๆหน่อย